ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ
ไม่ซึ่งค่ะสวัสดีครับ
ตอนนี้น้องแป้งก็มาเจอกับพี่อาซางค่ะ
อ๋อค่ะไม่ซึ่งค่ะน้องแป้ง
ไม่ซุงค่ะ
เอ่อมันในไรเข้ามาตีไรไหนก็
มาเร็ว อ่าชื่อห้องว่าที่นี่ไปเป็นหนอง kyauk slem kan นะคะเนาะ
เจ้าเส้นกันใจค่ะไม่ซึ่งค่ะ
อ่าเปิดมาใหม่อำหึงอำนานเตยนะคะก็อยู่ไว้ตีในท่าขี้เหล็กนะคะอ๋ออยากจะเจิ้นจนพี่น้องขออะไรมาต้อยนะคะเนาะว่าสถานที่สวยก็คือในพี่อาซางไปเลยเรา
ตั้งหลังเฮาค่ะในตีเปลี่ยนอีสังไหนมันตีมีตีถ่ายรูปแคบหางสวยๆหางลีๆยอก็ตีมีตีขี่เฮ่อแฮนะคะเนาะ
อ๋อค่ะ
ยอก็ตีมีตีในน้ำในตีเหมือนหนังในปังหลายเป็นตีขับรถเครื่องเนื้อนะน้อง
เจ้าสกีเออไป
จ้า ห้องป้อมหมอห้องจือมานะ
อ๋อไปขี่สกีแนะนำ
ห้อง ห้องหรืออะไรลาดว่าสั่งแก่ในน้ำนั่นน่ะนะคะนะ
โอเคไปว้าวเหอะ
น้องเปียงจองได้ใจกินอาหารอีสานพองฮะ
อ๋อทีนี้เนี่ยเดี๋ยว
ปีฮู้มาในนะเอ่อตีในในตีมีเป็น
อะค่ะ
เอ่อหลายๆก็ก็ตีเกียกกินในตีมีเจ้าต่างบ้านไหน
อ๋อ
แวดซิงก็ไหนคะเออ
วัดซิงก็เฮ้ยแต่ว่าเมนูแบบพิเศษเลยนะ
ใจอ๋อมันได้มีตั้งนำมันเฮาต้องอะไรในก็อันเฮาแค่กินกันน่ะ
เออ อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
สถานที่ตรงนี้นี่เหมือนเห็นเป็นมีจัดปาร์ตี้อะไรจ้อมนะ
ใจอ๋อจังไทยจังให้เปิ้นมาจัดปาร์ตี้ว่าเอ่อมาจัดงานแต่งก็เล็กๆน้อยๆต้นก็เหมือนว่าบ่แค่จัดใหญ่ๆนั่นตีจัดไรนะคะเนาะทีนี้ในที่ขยขยายตีพื้นที่ในออกกา
นี่ จัดอะไร ขยายเป็น อันนี้จะเป็นสถานที่สวนน้ำของเด็ก
เยอะกว่านั้นนะ เปลี่ยนตีอันเปิ้นมาจัดงานวันเกิดนะคะเนาะปาร์ตี้วันเกิดนะคะ
ปาร์ตี้ อ๋อ
มันก็อยู่ในก้นน้ำน้ำนะคะเนาะหลายเพราะภายในมือในตีเฮ็ดเปลี่ยนตีลุยน้ำตีตั้งเรียนน้ำนอนตีมีเรื่องโป้ไต้เฮาวาในตีอะไรเป็นซีซอสไลเลอร์เออสไลเลอร์ตีลุกตั้งเหนือนั่นลงมานั่นขนาด
ซีซอสไลเดอร์ อ๋อ เป็น สวนน้ำเอ่อ
ใส่ออ ตั้งปูนในตีเป็นน้ำตกนะคะเนาะมุมมองไว้ตีไรหันน้ำตก
สถานที่ อ๋อใจเอาค่ะที่ในนี่เป็นแต่มีสถานที่เป็นซุ้มเป็นซุ้มรองรับได้ก้นแบบมากที่สุดนะคะเนาะซุ้มเป็นนี่มากกว่าเกือบหนึ่งร้อยซุ้มนะคะเนาะ อ๋อค่ะก็
อ๋อใจอ่ะตีมีหนึ่งร้อยอ่ะ
ซุ้มก็ตีหนาแน่นแข็งแรงนะคะ มาตั้งครอบครัวก็อะไรย่อก็หรือว่าจนเพื่อนๆมา ก็
เพื่อนเพื่อนมากกว่าอะไรอีสานมากกว่าอะไรเอ่อเปิ่นเปลี่ยนก็ฮักกันมาในก่อนหนึ่งแค่นดีลีนั่นน่ะเนาะอ๋อค่ะ
อ๋อ <laughs> แบบจะได้โรแมนติกอย่างนี้เหรอนี่ไง่
ใส เอา
นั่งอย่างนี้ไง
จังหือจังไหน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 คะฮะจังไหนจังไหน
นี่ไง สุดจำหน่อยนิดนึง
จังไหนจังไหน
สุดจำนิดนึง
จังไหนคะเนาะเออประมา
เออเจ้านาย
บ่มาจำกันเหมือนก็ฮักกันเนาะจังไหนแต่เฮาสองก็ในเปลี่ยน
ก็จะได้ เป็นโอยกอกัน
ไอ้ก็กันนะคะ
พนักงานมาแล้วจ้า
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
มาเราสั่งกัน
โอเคตั้งกินก่อนนำเปิ่นเอามาปอกเหลียวกำเหลียวนี่นะ
อ๋อ
นี่
อันนี้ในเป็นตึงแบบสำหรับที่ร้านจัดไว้ปั่นเนาะ
อ๋อညီမဒီ ဟာကဟိုဆိုင်ထဲမှာဆိုရင်ဟိုအဝိုင်းတိုင်းအဲ့လိုမျိုး
อ๋อ ยูลาเป้เนาะ
ဟို ယူလာပေးရလား
อ๋อ
အော်
ซาแต่เรากงแต่เราปะเนาะ
စား တလောက်ကုန်တလောက်အဲ့လိုမျိုးရှင်းတာပေါ့နော်
อ๋อ
อ๋อဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့อันในในเปิ้นเอามาปันกุโต้นะเพราะเขาเอ่อแล้วแต่ว่าเขากินเหย้าก็คือก็ปนี้เลยจ่ายกันล้านเท่านั้นครับกำปฏิมีในตารางนั่นเนาะ
ถ้าหากเรากินก็หมด จ่ายอ๋อ อ๋อค่ะ
เมื่อเหลียวตุ้ยพอง
กินอะไรกินตามอันนี้จัดต่องปันจอปีกไก่ทอดน้ำปลา
ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดน้ำปลา โอเคอันนี้เมนูนี่โอเคนะชอบ
นี่ อันนี้เป็นเอ็นไก่ทอดจัดโจโจอ่ะตาน้ำมิ้วเนาะอันนี้นี่นี่แฟนไฟ
เอ็นไก่ทอดจะจอจอ อันนี้อันนี้เฟรนช์ฟรายอาลูชาวจอ
<laughs> โอเคโอเคอันนี้
แล้วก็จ้าสุแถว
อะไรอีกอ๋อนี่อันนี้อะไรปลาสุนทมินจอ
โอ้โอเค
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดอันนี้ก็โอเคนะเมนูนี่โอเคนะ
ของโปรดไหม กุ้งเอ่ออันนี้
ဒီဟာက ဒီဆိုင်ထဲမှာ ဆို
เห็นว่าเจ้าของร้านบอกว่าเอามาสดๆคือจากฝั่งนู้น
ဟို ပါလဲ အ ာ အမပြော တာဟို
หมดวันต่อวันนะ
အဲဆိုင်ထဲမှာဆိုဒီပင်လယ်စာတွေအားလုံးကဟိုလတ်လတ်ဆတ်ဆတ်တွေဟိုဘက်ကတာလိုက်ယူလာတဲ့အဲ့လိုမျိုးဟုတ်လားအဲ့ဒါဘာ ဖြစ်လို့ဆိုရင်အာကျွန်တော်တို့ကဟိုလတ်လတ်ဆတ်ဆတ်ဟာစားချင်လို့
อืม
ဟုတ်လတ်လတ်ဆတ်ဆတ်လို့
อ๋อโอเคพวกใครกินอันสดๆเนี่ยก็โอเคนะคะเนาะก็เพื่อว่าอำลมไม่ใส่สั่งนะคะก็เพื่อว่าอะไรสั่งมาที่ตั้งอ่าเมืองไทยตาไล่นะคะเนาะ
อ่า เอาส เอ่อเมืองไทยแต่ไรเฮ้ยอันนี้อะไรวัดซินโกอีสาน
อ๋อลาบลาบลาบอีสาน
อุ้ย ลาบอีสาน
อันนี้เป็นลาบนะคะเนาะ
โอเคโอเค
ลาบ ลาบหมูนะคะว่าอันนี้เป็นลาบหมูลาบหมูอีสานตั้งไผ่เมืองไทยตั้งบนนะคะเนาะ
โอ้ยจริงๆมีกุ้งแช่น้ำปลามีอะไรก็ได้เมื่อกี้เราเอาข้าวผัดกุ้งไปแล้วเราเอานี้ก็ได้เนาะ
เอานี่นะเอานี่เอานี่ซิงกอหมูนี่อันนี้ก็อดีตแก่นะ
โอเคตาตะมิวนะ วัดซินโกจออ๋ออันนี้คือ
อันนี้เป็นลาบหมูลาบอันนี้ลาบอีสานอันนี้เป็นลาบหมูลาบหมู
ลาบหมูคั่วคั่ว
ลาบหมูคั่ว
ลาบเหนือ
อันนี้ผังไทยอันนี้เป็นผังไทย
อ๋อนี่อีสานนี่เหนือ
นี่เหนืออ๋อเอาปลานี่เอาปลานี่
โอเคโอเคนี่ด้วย
เอาตาม ตำเบียเบ้าปลามะนาว
ปลานึ่งมะนาวปลานิลนึ่งมะนาวนี่อะไร
ใช่ อุ้ยติอันนี้เขาไปเลยสั่ง
กระน้ำติ้งปอตีอ๋อ
เอ่อส้มตำเพราะเขาอยู่ตั้งในเขาเลยกินส้มตำ
ปลาตำปูปลาร้าไหม
ส้มตำใน โอเคนะแต่ว่าพอเผ็ดแห้งในเขาบ่หัดกินเขาเลยลาดเขาว่าเอาเผ็ดน้อยอีกหนึ่ง
โอเคได้ เผ็ดน้อยเออ
โอเค
แล้วแต่เราเนาะ
อืม
อันนี้อะไรโตวิตำปลา
ตำป่าตำป่า
โอเค
ตำป่า
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ตออส่งเท้า
ตอสองต
ตอส่งเท้าเลยเนาะ
ตำป่าก็มีด้วยนะ
โอเคอันนี้เขาเลยมาอยู่ดินจอมหิมลอยอ่าเจ้าเส้นการเจ้าเส้นการเนี่ยก็ดีเป็นดีลอยภูเขาเอานี่เอานี่
ธรรมชาติมีภูเขาอะ ตามป่าโอเคโอเคเอา
กินทรงอ่ะกินทรงเอามาเนี่ย
นี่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 
จะตำบงกินจะตำบงกินไก่ย่างใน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 ปุ้งนั่นนะเปิ้นปกติตั้งเฮาในเฮาดีออกปุ้งนั่นให้ก็เอาสุ่มให้ก็เอาเอาไฟ
ไก่ย่าง อุดร ในโอ่ง
กินตั้งหลังมันนั่นนะ
โอเคโอเคอันนี้ก็ได้อันนี้นะลองดูเมนูแปลกไง
โอเค แต่ว่าอันนี้ในเขาอธิบายอะไรอันนี้กันนะย่อก็พวกผู้ใดภัยอันไปฮู้ลีในก็เลยเข้ามาตุ้ยเอ่ออันเฮาข่าวว่าเนี่ยจอมันเมียนเมียนนั่นค่ะเนาะอันนั้น
อ่า อ่ะค่ะ อันเป็นน้ำซุปสักอย่างหนึ่ง
งาชินซะหินยี งาชินซะหินยี
ก็ได้นะเมื่อกี้เรา
ก็กินในหลายๆก็รู้เนาะ
เออจริงๆมันมี
อันนี้เป็นปลาต้มส้ม ปลาต้มส้ม
ต้มยำปลานิลน้ำข้นอ๋อจะมีเครื่องดื่มด้วยนะคะในเมนู
เครื่องดื่ม เหมือนในที่เฮาดีอ่ำเอาอย่างเนาะเครื่องดื่มเราในมีอะไรกูลองเลยเนาะอู้เราเนี่ยก็มี เลเจซี่ส่งใครจิ้มด้วยอ่ะ
ชิมได้ก่อนนะทาบนเล่ง
กำเมาทั้งสองก็
ผสมโอเคอะ โอเคโอเค
อุ้ย
ก็สวยค่ะไปอยู่ไล่อุ้มเหมือนเลยเนาะก็เดี๋ยวเอานี่ก่อนนะคะ
โอเค ครับ
มาแล้ว
เหมือนในได้เนาะเขาเลยมาเจ้าอีหนึ่งย่อก็เลยติหยาเจ้าอีหนึ่งอ่ำไม่ต้องรอนานอ่ำหรือไปหึงในค่ะเนาะเหมือนในแต้มหรือไป้หึง
ว้าว อะค่ะ ไม่ต้องรอนาน โอ หลากหลายเลยค่ะว้ายตะมุตะมิน่ารัก
ว้าว
อันนี้ผลไม้
โอเคโอเค
ว้าว อุ้ยนี่เป็นข้าวผัดกุ้ง
น้อง ข้าวผัดกุ้งเลย
มาแล้วค่ะอุ้ยใหม่ๆสดๆร้อนๆอุ้ย
กุ้งในก็เต้ก็ก็สดๆน่าน่ากินเลยน่าน่าอร่อยเลยนะ โอเค
แล้วก็เอ้ยอันนี้น่าจะเป็นส้มตำ
ส้มตำปูส้มตำปูปลาร้านั่นเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ส้มตำปูปลาร้า
อุ้ยปลานึ่งมะนาว
ปลาหนึ่งมะนาว
ไอ้ตาไปเลย
จะตำไป
จะตำไป
อ๋อจะจอจอจะจอจอ
อ๋อ ของโปรดไอ้หาไปแหละ
เอียนไก่ทอดนะครับอันนี้เป็น
ว่าซึ่งก็อันนี้เป็น
ลาบหมู
โอ้ลาบหมู
ลาบหมู
แล้วก็ อันนี้เป็นปลานึ่งมะนาว
โอเคค่ะ
ครบไหมคะ โอเคเดี๋ยวเรามา ชิมกันนะคะ
มันได้ได้ตีไร
อันนี้อันนี้อะไร
ตีไรปีหนึ่งเยาค่ะนะมันได้ได้ค่ะได้ตีไรปีหนึ่งเยา
โอ้อันนี้อะไรพี่
อันนี้คือ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำน้ำ
ไม่สูงค่าเมื่อเลียวในเมนูอันเท่าไรสั่งมาไกลในก็มาเพียวเย้าในค่ะเนาะน้องเปียงอันอยู่ตั้งนานในตอนต้องอันสั่งมาไกล
อะค่ะ ข้าวผัดกุ้งเลยค่ะของโปรดเลยสดๆเลยค่ะนี่เป็นโตๆเลยนะคะ
ข้าวผัดกุ้งนะกุ้งก็สดๆเลยนะแต่ละสีมัน อุ้ยห่างดีเต้
ให้ท่านผู้ชมดู
เออรู้ก็น่ากินแล้วว่าหิวแล้วว่ามาไกลยังมาหิวไหน
นี่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นตำปูปลาร้าที่เราได้สั่งมานะคะตอนนี้เราได้ได้เห็นหน้าตาแบบชัดเจนแล้วค่ะ
โอเค ปูปลาร้า วันนี้เราโชคดีมากเลยอะมาเช้าหน่อยแล้วก็เช้าเช้าแล้วก็สั่งไปเช้าเช้าก็ได้เช้าเช้าไม่ต้องรอนานเหมือนในเขาคำโหลไรไปหึงนะคะเนาะย้อนเบอร์สั่งในมาเจ้าอีนึงเย่าก็อะไรสั่งเจ้าอีนึงนะคะเนาะบ่อะไรไปหึงนะคะเอ
มีโต๊ะอ่า ค่ะ เอาค่ะ
่
เพราะว่ามาลาแต่ก็ต้องโดนเลย
อย่าเอาลีลีเอาขิงในเขาเลยสั่งกะ
เอ่อต้องโดนเลยทำใจนิดนึงนี่ค่ะเนาะ
ใจเนาะ
เอาค่ะเพราะ
เมื่อว่าเมื่อซึ่งในยินเปิ้นมาในไปหึงไหนเขาวนว่าฮีก็ได้เป็นแขกนำเนี่ยมาถามด้วยไหนป้อมวิดินนางเมื่อในได้ห้อมในไปหึงนะย้อนเบอร์สั่งในกามดีก็เป็นพอง
เอาค่ะ เอาค่ะ
เออเฮามาญามือ
ห้องมือลูกค้าหมู่บ้านนำเตอ
เอ่อ มือพ้องเจ้าเจ้ามือลูกค้าป้อนน้ำมันในก็วันจันทร์เช้าในเลิกมาเนี่ยค่ะเนาะน้องป้อมาต่างปองในป้อเฮาเลยไปดีหือ
เอา เออ ก็เขาก็โดยไรทำใจแห้งในในเข้ามาคิวไหลก็ต้องตามคิวนั่น
ใจอ้อเมียนอ
เออ
เพราะว่าเฮาแคนไรให้มันเจ้าอีหนึ่งในเฮาเลยมาเอาสองสามโต๊ะ
มาเจ้า
<laughs> โต๊ะในโต๊ะในอะไรก็โต๊ะนั่นดีไรนะคะเนาะเออโต๊ะนั้นดีลีกว่าเนาะเฮาดูเคกันนั่งอ่ะ
เออโอเคโอเคเจ้านันค่ะ เอาค่ะ ใจเอาค่ะ
เออเพราะอันในไรมาอันตั้งอะไรกินอันตั้งจนเฮาดูเหมือนไปแต่ว่ามันในเฮาการดีตี้นะคะเนาะ
เอาค่ะเจ้านันค่ะ เอาค่ะ
เยาก็พนักงานเขาก็ลีลีตี้เนาะน่ารักเขา
น่ารักเนาะ คือแบบมีเยอะปั่นจักรยานตามแบบให้ลูกค้า
เยาก็ ใจเอาเฮาเฮากะหิมขี่จักรยานเขาก็ปั่นเฮาขี่เยาก็เต้ตั้งกินก็โอเคสดๆเลยอ่ะสดๆเลยอ่ะ
ไปหาลูกค้า แต่ว่าเวลาส่งของเนี่ยเขาจะแบบเอารถยนต์มานะ อันนี้อะไร
ถ้าเรากิน
น่ากินมาก
อันนี้เป็นอันนี้เป็นลาบเอ่อลาบอีสาน
อ๋อลาบอีสานใช่แล้วค่ะ
ลาบอีสานอันนี้เป็นลาบหมู
อันนี้เป็นลาบหมูค่ะ
อืม
อันนี้ลาบเหนืออันนี้ลาบอีสาน
อืมมันจะมีสองมิ้วเลยค่ะ
เราอยู่ท่าขี้เหล็กเราก็ได้กินแล้วค่ะลาบเหนืออีสานก็ไปแล้วค่ะ
เย่าก็มาถึงเย่านะคะเนาะเอ่อ kyauk slem kan นะคะ kyauk slem kan นะคะ ตั้งเรียนก็มีตั้งกินก็มีกวนทางดีก็มีนะคะเนาะ
มีค่ะสถานที่ตีเลนนำก็มีค่ะเดี๋ยวกำเขากับขี่เจ็ตสกีสองไร
อะไรเออ
ไรวะ
โอเค
แต่ว่าเออเขาก็จะมีแบบตามนะชั่วโมงละเท่าไหร่ยังไงเป็นเป็นครึ่งชั่วโมงอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าขี่ในประมาณสิบนาทีเนี่ยอะไร เอ่ออันเป็น
อันเป็นเป๊ปนะนะ
อันเป็นเปียดนั่นแต่กึ่งชั่วโมงในหนึ่งร้อยนะครับว่า
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
ยอก็ปกติขี่แห่งก็อันเฮาว่าสังเกตเนินนำมาไกลนั่นนะเออตีมีเอ่อเหมือนปลลุงหนึ่งอันแฮลากนั่งหลังยอก็ตีมีเหมือนหนังฮือเฮก็หนึ่งอันลากนั่งหลังนั่นแหละแต่
โอเคเออเออเออ
สองร้อยนะครับ
เอาค่ะอ๋อสองร้อย
อ๋อสองร้อย อ๋อ
เอาค่ะอะไรค่ะ
ใจเอาสองร้อย ยอก็มีลำโพงให้นะลำโพงก็เอาอะไรค่ะลำโพงก็ง่ายเลยค่ะลำโพงในตั้งวันเลยค่ะสองร้อยค่ะ
ไหนๆก็มาแล้ว จัดไปเลย เอาค่ะมีพัดลมให้ด้วย ไหนๆก็มาถึงแล้ว
ยอก็มี Wi-Fi เห็นนะคะเนาะฟรี Wi-Fi นะคะเนาะตีขิม Wi-Fi นั่นก็ตีมีเอ่อตีเป็นเน็กกด
เจ้าค่ะ กดปุ่ม
ดิ่งนะคะเนาะ
กระดิ่ง
บ่กดเนี่ยก็เน็กลงกันเนี่ยก็เขาใครเอ่อกวนเหตุการณ์พนักงานเขาดีมาเนี่ยค่ะเนาะเขาดีสั่งอีหยังก็สั่งได้นะคะเนาะ
เอาค่ะ
ง่ายๆค่ะตีในเนี่ยมันกว้างใหญ่นะคะเนาะบ่ผู้ใดไผมาเนี่ยก็เอ่อ
เอาค่ะ
ไปเรียนแกก็บ่ใครเฮ้อเออในอย่าไปว่าเขาสิเลยเอ่อตีซ้อหากันนั่นน่ะเนาะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไหน ปอติมาเนี่ยใต้ก่อเกาหลี
อืม ต้องรู้ไร
เขาเล่นนั่งจำกันนิดนึง
อ๋อเป็นไรอบอุ่นนินค่ะเนาะเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคาตีเลยเริ่มกันเดี๋ยวเลยกินอร่อยเอาค่ะนะ
เปิดเมนูกันเลยอ่า
ปอกินเย่าเนี่ย
จริงๆเขามีถ้วยแบบนี้มาให้เรานี่ไง
เอ่อ รสชาติมัน อายาสามันเปลี่ยนจึงหือไหนเอ่อในก็หมักไหม้นะคะเนาะมีบ้าหมักไหม้นะคะเนาะอายาสามันเปลี่ยนจึงหือในเฮาคาดีขึ้นหมอกในปันแทงกำหนึ่งนะคะเนาะสังเจว่าผู้ใดไผอำไปไลเฮาหมอกเอ้ในก็
นี่น่ารักอ่ะ
เชิญเข้ามาที่ใน
อ่าเจ้าเส้นกันแน่
เจ้าเส้นการในค่ะเนาะมาจิ้มเอาข้างก้อยค่ะเนาะตีไรลีเหลือเซเปิ้นค่ะเนาะ
เอาค่ะ เอาค่ะ
ตั้งหางหลีตีในหนองในแลเอ่อตั้งกินตีในหนองใน
กับข้าวอาหารที่นี่
มองไปปอแม่พี่น้องเขามาปันเอ็นปันแห้งอยู่ค่ะ
เอาค่ะ อุ้ยกุ้งแบบ เน้นๆเลยค่ะอุ้ยจานนี้ได้กุ้งเยอะไปแล้วไม่ได้
มันเป็นสัง
คนนั้นจะได้กินเยอะไง
ก็กินเยอะไงเพราะว่าหิวแล้วไงอาหารอร่อยอ่ะ
เอาเอาตักมาทีก็แบบเจอแต่กุ้งค่ะ
ชิมเตยปูปลาร้าปูปลาร้า
อืม อันนี้ อร่อยมาก
ปูปลาร้า
เข้มข้น
ชอบเลย
တောင်းချင်လို့ပါအများကြီး မြန်တောင်းလို့ ပြန်တော့တယ်
โอ้รสชาติถึงปูปลาร้า อืม
แซ่บ
แซ่บอีหลี แซ่บหลายอ๋อ อันนี้อะไรนะคะ
นั่นเป็นลาบ
พี่ลองชิมอันนี้ดู
ลาบหมู ลาบหมูลาบหมู
อันนี้ลาบอีสานอ๋อลาบหมูอันนี้ลาบหมู
เขาก็ได้อยู่เหมือนกินนะ
อยู่แม่
อร่อยมากหวานติดเลยค่ะ ระยะซากองแดง
อืมอร่อยจริงนะพี่เฮ้ยหนูชอบอันนี้นึ่งมะนาว
จิ้มเต้นเลยเขาหรือจิ้มเต้เขาหรือจิ้มได้ไก่ย่าง ไก่ย่างไก่ย่าง เขาหรือจะเอาบอนเร็วก่อน
ကျွန်တော်လည်းပါတာဗီဒီယိုထဲမှာ။
อุ้ยเออก็คือ
อุ้ย <laughs> รักกันจังเลย <laughs> เอามือได้ไหมคะ
เอามือเอามือได้เลยไม่เป็นไร
เอาคนละคนละชิ้นของดีอยู่ที่นี่
จัดเลย เอาเต็มที่เลยเร็วไปล้างมือได้ ของอร่อยอ่ะมันมันทวนไม่ได้แล้วนะแค่เอาตะเกียบอ่ะมันไม่มันไม่ไหวแล้ว
อืม อ๋ออร่อย อืม เฮ้ยอร่อยเฮ้ยปลาปลานึ่งอุดร เอ้ยไก่นึ่งอุดร <laughs> กินไก่แล้วไม่ถึงคิดถึงปลา มันมีน้ำจิ้มของมันด้วยนะคะ นี่พี่
หวานหวาน
เราก็มาถึงจุดที่จะ เล่นน้ำกัน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีอะไรที่แบบว่าให้ ตื่นใจเนาะ
ใช่ครับ
จะลองนั่งไหมคะพี่เนี่ย
แต่เราจะมาเริ่มนั่งตรงนี้
อ๋อจุดตรงนี้นะคะ
ใช่ครับเมื่อเรียวเขาคาอะไรมาเพียวดีเอ่อตอนตื่นเตียนนั่นน่ะนะคะเนาะตีลงน้ำตีเรียนตีลงน้ำเรียนเนี่ยเขาคาตีเรียนอีสังไหนตีนี้มันจะมีเอ่ออันเหมือนต่างดังในนั่นค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ตีมีสังเกตตั้งนานนั่นตีมีเอาจุดจันเสเขาคาตีนังดังเหนือมันจังนั้นนะคะปอย่ออันในเนี่ยเขาคาตีนังอันเหมือนหนังเฮอเหมือนหนังกุยนั่นค่ะเนาะที่ในในโปรแกรมมันเนี่ยตีมีจังไหนค่ะว่าตีนังอันในใน
ค่ะ
สิบนาทีนะคะเนาะสิบนาทีในสามร้อยนะคะเนาะ
อ๋อ
สังเกตอันเป็นเฮออันเหมือนกุยนั่นแต่ตีนังในก้นอะไรก็หนึ่งก้อนในตีเป็น สองร้อย
สองร้อยสองร้อยบาทเมืองไทย
อ๋อต่อสิบนาทีนะคะเนาะต่อสิบนาทีนะคะ
อ๋อต่อสิบนาที อ๋อค่ะ
รายเรียนเอ่อมันจะมีหลายๆเมียวย่อก็อันตาที่เรียนเอ่อนางเฮปั่นเอ็นเป็ดอ่อนห้าเนี่ยมีอ่อนห้าเนี่ยเอ่อจะได้แน่มันดีเป็น
อ๋อ
ครึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะเนาะที่เป็นหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อย
ครึ่งชั่วโมงอ๋อค่ะอ๋อหนึ่งร้อยบาทนะคะเนาะ
เมื่อเลี้ยวเท่าค่ะหางเฮียนตาดีเรียนอันไหนนะคะ
อ๋อค่ะ
อันไหนนะคะเอ่อย้อนพี่หมอกถึงพี่น้องกุก้อนะคะเนาะพ่อแม่พี่น้องกุก้อเนี่ยมาเรียนมา
อ๋อค่ะ
มาหลีไล่นะคะเนาะ
มาแอวไลน์นะคะเนาะ อ๋อค่ะ
ตีในในหลีเอ็นดีในย้อนเปิดสังเนี่ยมีรอยเขียวเสนองามกับมดนะคะ
ข้างหลังนะคะจะมีภูเขาแบบล้อมรอบไปด้วยนะคะ
อันนี้เนี่ยเปิ้นเรียนเรียนขึ้นทางไหนเลยนะน้องเปิ้นเรียนขึ้นเนี่ย
คือ
เปิ้นเรียนขึ้นทางไหน
คือเนี่ยเรียนเนี่ยเลยโยแบบขึ้นร้อยได้เลยค่ะโย
เปิ้นว่าเปิ้นว่าโคไหลเปิ้นว่าโคไหลขึ้น
เมืองนิปาน
ขึ้นเมืองนิปานนะคะเนาะก้นทางดีก้นทางนี้ก้นทางนี้ขึ้นด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อก็ทางดีขึ้นด้วยอู้ ขาก็เริ่มสั่นแล้วค่ะเฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่น่าเสียวอะไรนะพี่ว้าวสวย
ซึ่งเหรอ ก้นอันตีอ่าไล่ใจตั้งทางหลีนั่นค่ะเนาะย่อก็ใครอยู่ใครอยู่เนอสันร้อยได้ดูได้อยู่ที่ไหนย่อค่ะ
ตั้งหลังเด อ๋อถ้าเราอยู่ข้างบนนี่ถ่ายเขาจะสวยมากเลยนะ
ใส่เออเมื่อกี้เขามาถ่ายกันรู้
ยังไง คือถ้าเรานั่งตรงนี้เนี่ย
ตั้งไหน
background มันจะเป็นภูเขา
พอเป็นฝั่งนู้นอันสีขาวๆนั่นเนี่ยที่เป็นน้ำตกนะคะเนาะที่เป็นน้ำตกที่อันกำลังสร้างอยู่ไปเย้านะคะเนาะ
น้ำตกค่ะ ไปไปแล้วเหรอ ตื่นเต้นมากเลยใส่เสื้อชูชีพก่อนนะคะ
มาเรียนหนึ่งกำแล
คืออันนี้เนี่ยน้องแป้งจะให้เขาขับแบบช้าๆเองนะ slow slow นะคือ
ฮะ โคเขาออกมาหลายจุ่มดู
ถ้าไปอันนั้นน่ะอันเนี้ยนะโอ๊ยไปลงน้ำ
เออ
ไปลง
โคเขาออกมาหลายจุ่มดู ลอยๆน่ะเออน้องน้องจันเนี่ยนี่ อันนี้กวาดก็ไรถึงฮะ กำกำ เอออันนี้กวาดกวาดแน่ๆมันนั่นก็กวาดมันก็ไร ได้กวาดเดียวกวาดเดียวก็ได้ เปิ้นเป็นคนเปิ้นเป็นไทยพม่าขี่ไต้
โอ้เรียนอันนู้นก็ได้เลยเหรอ
เอ่ออาคัว อาชีโตล่ะ ตะอะ ตามอยู่ล่ะ ตกในค่ะเนาะ
เออ อันนี้มันเหมือนแบบว่าเราได้ออกกำลังกายขาเลยอะว้ายสนุกจังเลย
เอ่อ ฮัลโหลไม่ซุงกูก็ค่ะเนาะ
ออกกำลังกายขาค่ะ ทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่เราได้เห็นวิวสวยๆในหนองน้ำ kyauk slem kan นะคะเนาะนี่เลยเราจะเห็นมุมสูงเลยค่ะและตรงนี้นะคะก็กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างจะเป็นน้ำตกนะคะและข้างในนี่คือจะเป็นอุโมงค์เป็นเหมือนถ้ำนะคะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ เข้าไปชมนะคะจุดตรงนี้ก็คือวิวสวยงามมากนะคะ
สวยจริงๆครับผม
ได้เห็นภูเขาล้อมรอบไปด้วยแล้วก็จะเห็นเจดีย์พระธาตุไปด้วยนะคะสวยงามมากเลยค่ะเย้
ครับ ไม่สูงค่ะกูก็เย่าก็ตีในก็เป็นเทียงตีหนึ่งในค่ะเนาะตีในหนองเอ่อเจ้าเส้นการในนะคะป้อลูกตีในเหมุงด้วยกันในตีในหันภายบนในค่ะเนาะเย่าก็เอ่อภายขวามือค่ะในนะตีเป็นน้ำตกตาดในค่ะเนาะตีเฮ็ดไว้น้ำตกตาดเย่าก็เมื่อเหลียวตื้อ
เจ้าเซ็งกัน อยู่ในช่วงก่อสร้าง
ตื้อเฮ็ดไว้อยู่ค่ะเนาะตื้อสร้างไว้อยู่ค่ะไปเย่าเตอนะคะเนาะป้อภายใต้น้ำตกตาดในในมันที่เหมือนหนังเป็นถ้ำเฮเขาเมื่อเอ่อเมื่อตุ้ยตั้งในเจ้านั้นไรเจ้านั้นนะคะเนาะผู้มาเหล่เขาปีปีน้องๆเขาในตีมุงมองไว้นั่นตีหนึ่งนะคะเนาะอำเภออำนาจนะคะเนาะว่าอำเภออำนาจตีไรเอ่อ
ค่ะ เข้ามาตัวเดียวกันค่ะ
ปันปอแม่พี่น้องเขาเขามาด้วยกันเนี่ยค่ะนะคะเนาะไม่สูงค่ะนะไม่สูงกูก็
โอ้ ตกพอดีเลย <laughs> ถ้าไม่ตกไม่สนุกนะคะ โอ้เก่งมากคุณค่ะละ สุดยอดอันนี้ไปเรียนมาแล้วนะคะ อยู่ในการฝึกมาอย่างดีค่ะ <laughs> มันจะตกแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้ ตกไปแล้วหนึ่ง ทุกคนดูตรงนี้นะคะนี่เลยเมื่อกี้สภาพเราก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เรากรุ๊ปของเราเนี่ยก็เล่นทั้งหมดเลยไม่มีใครจับกล้องให้เรานะคะก็ไม่เป็นไรสภาพนี้เลยค่ะเหมือนแบบนี้เลยค่ะ
เป็นแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้ก็ผู้หญิงคนเดียวได้เหมือนน้องแป้งเลย
เหมือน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 กลุ่มฮอลิดีนะ
เหมือนเห็นสภาพตัวเอง
โอเค
แบบใครอะไรอะพยายามขึ้นให้ได้อย่างนี้นะคะ อ่า ก็คนที่ขับเนี่ยเขาก็จะมาเหวี่ยงตรงนี้จุดหนึ่งตรงนู้นจุดหนึ่งตรงที่มันกว้างๆที่ปลอดภัยนะที่มันไม่อันตรายค่ะ
จริง จริง จริงๆแล้วอ่ะเขาสอนให้เราอยู่ต้องเวียนเอ่อเอียงเอียงตามคนที่ขับอ่ะแล้วก็เอียงผิดฝ่ายอ่ะ
ซ้ายเหวี่ยงขวา ค่ะ
ข้างอ่ะก็เลยตกเลยตกน้ำไปเลย
<laughs> ปิดพังนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะเราได้มารับลมชมวิวกินอาหารที่นี่นะคะหากใครนะคะชอบอยากจะมาชมบรรยากาศแบบน้องแป้งก็เชิญชวนทุกคนมาที่นี่ได้นะคะเส้นทางมาก็คือไม่ยากเลยค่ะมาทางปุ่งโล่ เส้นทางซอยม้าบินเข้ามาตรงๆนะคะแล้วก็จะเจอด่านที่เป็นไม้นะคะเขาก็จะเปิดไว้ตลอดเวลาเลยนะคะก็คือสามารถมามาได้เลยนะคะเพียงเลยจากตรงนั้นมานิดหนึ่งก็เราจะเห็นป้ายเขียนไว้ว่า kyauk slem kan นี่ก็ถึงแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นกำแพงสีขาวนะคะให้ทุกคนสังเกตป้ายนะคะจะมีภาษาพม่าภาษาอังกฤษภาษาไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มาได้ไม่ยากนะคะทุกคนเชิญชวนมาเที่ยวนะคะสถานที่นี้เย้ได้มาแบบ มีครบวงจรเลยนะคะของเล่นก็คือเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอะไรสำหรับนั่งหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนนะคะก็คือสร้างสีสันสนุกสนานพร้อมๆไปกับเพื่อนๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้สนุกไหมคะ
วันนี้เราเต็มที่เลยสนุกเลยค่ะ
เต็มที่
ใจเขาเหมือนในในเฮาค่ะเต็มที่นะคะเนาะเรียนเต็มที่กินก็เต็มที่นะคะ
อาค่ะ
ตั้งเปี่ยวนะก็เต็มที่อันตกน้ำเนี่ยก็สามตีนะคะเนาะเต็มที่นะคะ
<laughs> เต็มที่นะคะเนาะ
ยอก็ย้อนเปิดสั่งใน เอ่อปอตีในในในที่ kyauk slem kan ในในค่ะเนาะตีหนองตีหนองน้ำตีไหนในที่มีตั้งเรียนแลอันมากินตั้งกินอะไรในใน
อ๋อ
ซุ่มมันในที่มีเมื่อเร็วในมีเปียดสิปลายๆเอ้าในค่ะเนาะ
อ่ะค่ะ
เอ่อได้เปิดปันเอ่อพ่อแม่พี่น้องเขาเลยเข้ามาชมเลยมาเข้ามากินตั้งกินนั่งเรียนย่อก็มีอันตั้งเรียนที่แนะนำตัวไหนนะคะเนาะเหมือนตั้งหลังตั้งหลังเข้าคาในค่ะยาวเหมือนในเท่าคาสองก็
อ่ะค่ะ
เนาะค่ะเนาะเลยเอาบุญพรเส เลยเอ่อมา
เข้ามาถ่ายงานดีนะคะ
ถ่ายงานดีใน kyauk slem kan ในย่อก็เลยเอาลองตั้งหางหลีลองตั้งเรียนเอ่อลองตั้งกินอันมีอยู่ที่ใน kyauk slem kan ในตั้งเสียงตั้งหมดเลยมา
ฝากถึงกูก็ค่ะ
เอ่อกับ กับสิปันปอแม่พี่น้องเขาในก็เนาะย่อก็ฝากตอนถึงกูก็นะคะเนาะให้อยู่ดีกินหวานกันย่อก็ป้อผู้ใดไผมาตาขี้เหล็กในก็อยู่ในท่าขี้เหล็กในเกาหลีในเวคามาหลีไลคานะเส้นตั้งในที่มีเส้นตั้งปุ่งโลนะคะเนาะป้อมาตั้งในซื่อๆใน เอ่อมันที่มีเอ่อตี ตีจี้นี่อยู่ค่ะเนาะเอ่อจื้อล้านเนี่ยจื้อในตีจี้นี้ลงมาเนี่ยค่ะเอ่อมาก็อำหยาบนะคะเนาะอำไก่สั่งตั้งในเว้งนะคะเนาะอำมาเอ่อตั้งไก่ตั้งจำนะคะเนาะพี่น้องเขากูก็มาชมเลยนะคะเนาะเฮาค่ะพินหมอถึงกูก็นะคะเนาะปันเอ็นปันเฮียงค่ะเนาะ
อ่ะค่ะเส้นดัง ค่ะ
ทางไป kyauk slem kan นะคะ ถ้าเข้าเมืองท่าขี้เหล็กมา ไม่ว่าจะมาจากเชียงตุงเมืองพยัคฆ์เมืองพง เลี้ยวขวาเข้าตลาดหงหลงนี้นะคะ สังเกตตึกใหม่เยอะๆตรงนี้นะคะ พอเลยตลาดหงหลงแล้วเลี้ยวซ้าย พอเจอทางออกเขตหงหลงแล้วเลี้ยวขวาตรงไป แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนปุ่งโล่ แล้วจะเจออนุสาวรีย์เจ้าปุ่งโล่ ไปทางขวาจะผ่านหน้าวัดปุ่งโล่ แล้วตรงไปเลยค่ะ พอเลยด่านที่มีไม้สีแดงกั้นไว้ ไปต่อนิดเดียว ก็สังเกตกำแพงสีขาวนะคะ จะเจอป้ายอยู่ข้างซ้ายมือค่ะ ทางเข้าจะมีกังหันเล็กๆนี้เลยนะคะ